ห้องเรียนคณิตศาสตร์มีอยู่ทุกที่แม้แต่ในคลิป reaction ก็ตาม เพราะฉะนั้นขอให้รับชมคลิปให้สนุกนะครับ Intro นะจ๊ะ Intro
สำหรับคุณแล้วคณิตศาสตร์คืออะไรครับ เป็นเพียงแค่ตัวเลข สิ่งที่ปวดหัว สิ่งที่ต้องอยู่ในงาน สิ่งที่จำเป็น หรือเป็นเพียงแค่สิ่งที่สวยงาม เพราะสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้นั้นล้วนมีองค์ประกอบของคณิตศาสตร์ทั้งสิ้น จนบางครั้งก็มีคำถามเชิงปรัชญาว่า คณิตศาสตร์เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว หรือเป็นเพียงแค่สิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาด้วยซ้ำแต่ว่าเราช่างการตื่นรู้ได้ไปก่อนครับ ถ้าพูดกันถึงคณิตศาสตร์แล้วภาพในหัวของใครหลายๆคนก็คงจะเป็นตัวเลขเยอะๆ การดำเนินการมหาศาลกันใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ มันเป็นแบบนั้นแหละครับ ผมไม่เถียงเลย เพราะมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนั้น แต่พอเราลองทำการดำเนินการอะไรสักอย่างเสร็จแล้วแล้วก็พอเราเรียบเรียงมันและนำมันไปใช้งาน ทุกคนก็น่าจะรู้สึกดีกับมันใช่ไหมครับ อย่างน้อยที่สุดเราก็ยังทำมันจนสำเร็จถูกไหมครับไอการดำเนินการมากมายนั่นแหละครับ มันก็เกิดจากพื้นฐานทางพีชคณิตนั่นแหละครับ แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะครับว่าพีชคณิตคืออะไร ถ้าให้ผมนิยามแล้วก็พีชคณิตก็คือการประกอบสัญลักษณ์ต่างๆ ให้เข้าใจง่าย และอธิบายได้โดยที่ไม่ต้องบรรยายให้ยุ่งยากครับผม อย่างเช่น สมมติเวลาทุกคนคุยกับเพื่อนในเรื่องของคนที่ชอบในที่สาธารณะ ก็คงจะเคยแทนชื่อของคนที่ชอบด้วยคำนามบางคำใช่ไหมครับ แม้ว่าจะไม่พูดมันออกมา แต่ก็พวกเราก็รู้ว่าเรากำลังสื่อถึงอะไรอยู่ใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันครับ สมมุติว่ามีคนบอกให้คุณเอาเนื้อที่มีขนาดเท่ากับถังมา แล้วก็หั่นเป็นชิ้นที่มีขนาดเท่ากับก้อนหินแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นครับ กรณีที่มีการตีกันตาย เพราะว่าหินเขากับหินเรา และถังเขากับถังเราไม่เท่ากันอยู่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเอาเนื้อมา500 กรัมนะ แล้วก็แบ่งเป็นชิ้นชิ้นละ50 กรัมนะ แล้วก็จะสามารถนับจำนวนชิ้นที่จะเกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับ ก็คือด้วยสัญลักษณ์ 500 หารด้วย 50 ก็จะเท่ากับ 10 อะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ แถมหน้าตาก็น่ารักขึ้นเยอะเลย ก็ประมาณนั้นแหละครับ พวกเรากำหนดสัญลักษณ์ขึ้นมาแทนค่าต่างๆ แทนการดำเนินการต่างๆ แทนคำพูดบางคำให้อยู่ในรูปที่พวกเรายอมรับกันในสากลถูกไหมครับ นั่นแหละครับ เป็นพื้นฐานสำคัญในพีชาคณิตนั่นเองครับผม และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คนไม่ชอบมันเช่นกันครับ สมมติเราไปเจอสัญลักษณ์อย่างนี้ หรืออย่างนี้ มันอาจจะดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ว่าที่มันน่ากลัวไม่ใช่เพราะว่ามันยากหรืออะไรหรอกครับ แต่มันเป็นเพราะว่าเราไม่เข้าใจว่าสัญลักษณ์นั้นมันมีความหมายว่าอะไรถูกไหมครับงั้นเวลาที่เราจะเรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วเราก็ก่อนหน้าที่เราจะเข้าเนื้อหา แล้วก็อาจจะต้องทำความเข้าใจความหมายของสัญลักษณ์ หรือการนิยามให้ชัดเจนก่อนเพื่อให้เข้าใจตรงกัน และจะทำให้เราง่ายต่อการทำความเข้าใจนั่นเองครับผมและในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันพบกับสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นั่นแหละครับด้วยคลิปวิดีโอที่ผมเพิ่งไปเจอมาเมื่อเดือนที่แล้ว และก็เห็นว่ามันน่าสนใจมากเลยครับที่จะนำมาเสนอและไล่อันดับอารมณ์เกี่ยวกับการทำความรู้จักคณิตศาสตร์ผ่านคลิปวิดีโอ Animation vs Math มันจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้ครับ นี่เป็นครั้งแรกที่มนุษย์ได้พบกับสัญลักษณ์เลข1และเครื่องหมายเท่ากับสัญลักษณ์หนึ่งก็คือสัญลักษณ์บวก และหลังจากนั้นมนุษย์ก็เริ่มรู้จักการประกอบเลข1และเราก็แทนสัญลักษณ์การประกอบเลข1นั้นด้วยจำนวนตัวเลขต่างๆ จนกระทั่งก็ประดิษฐ์เลข0ออกมา และเกิดกลายเป็นเลขฐาน10ที่ทำให้การเขียนง่ายขึ้น จากนั้นเราก็ใช้สมบัติสมมูลและสมบัติถ่ายทอด เพื่อทำการเขียนเลขใหม่ให้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องประกอบเลข1
จากนั้นมนุษย์ก็เริ่มจากเครื่องหมายลบที่เอาไว้ทำการดำเนินการที่ตรงข้ามกับเครื่องหมายบวกนั่นเอง จากนั้นก็พบกับจำนวนติดลบที่เราไม่สามารถนับหรือเห็นได้ในชีวิตจริง แต่ชายผู้ตาบอดก็ค้นพบกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรายังไม่สามารถทำความเข้าใจได้ว่าตอนนี้มันคืออะไรกันแน่ สิ่งนั้นก็ยังคงหลบหนีในมิติบางอย่างที่เราไม่อาจรับรู้มาได้ และหลังจากนั้นมนุษย์ก็เริ่มทำการลองผิดลองถูกกับดินแดนใหม่ที่ไม่อาจมองได้ในโลกของความเป็นจริง เมื่อเรารู้ว่าจำนวนลบเป็นการดำเนินการที่ตรงข้าม เมื่อเราทำการดำเนินการที่ตรงข้ามซ้ำอีกรอบหนึ่งก็จะกลับมาเป็นจำนวนที่เราคุ้นเคยอีกเช่นกัน สงสัยกันไหมครับ3คูณ4เท่ากับ3บวกกัน4ครั้ง หรือ4บวกกัน3ครั้ง แม้ว่าจะมีค่าเท่ากันแต่การนิยามตรงนี้จะช่วยให้เราอธิบายการมีอยู่ของสัมประสิทธิ์ได้ครับก็คือเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมสัมประสิทธิ์เราต้องเขียนไว้ด้านหน้าตัวแปร เพราะว่าเรากำลังจะสื่อว่าตัวแปรนั้นบวกกันเท่านั้นครั้ง ไม่ใช่ตัวเลขนั้นบวกกันเท่ากับจำนวนตัวแปรนั้นครั้งนั่นเองครับ ดังนั้น3คูณ4ก็เลยกลายเป็น4บวกกัน3ครั้งนั่นเองครับ จากนั้นเราใช้นิยามเดียวกันกับการคูณกันในรูปแบบต่างๆนั่นเองครับ จากนั้นในคลิปนี้การหารจะนิยามโดยจำนวนครั้งที่ตัวหารนำไปลบกับจำนวนตัวที่ถูกหารแล้วเท่ากับ0นั่นเองครับ เช่นต้องลบ2 3ครั้งออกจาก6ต้องลบ3 2ครั้งออกจาก6ดังนั้นเมื่อเป็น6หารด้วย0 0ที่เป็นตัวหารไม่มีทางลบออกจาก6แล้วกลายเป็น0ได้เลยถูกไหมครับ ไม่ว่าจะลบออกกี่ครั้งก็ตาม จากนั้นเราก็เริ่มรู้จักกับเลขชี้กำลังที่คูณด้วยกับเลขตัวเอง จากนั้นเมื่อเราลองทำการทำให้มันอยู่ในรูปของเรขาคณิต แล้วก็สามารถทำให้ได้ว่ามันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของมิติใด ๆ ได้ถูกไหมครับ เมื่อเรายกกำลัง n ใด ๆ เข้าไป ผลบวกของเลขชี้กำลังก็จะกลายเป็นสมบัติของเลขชี้กำลังใช่ไหมครับ ผลลบก็เช่นกันคือการหารออกและคูณเข้านั่นเองครับ ความน่าสนใจอยู่ตรงที่เมื่อเลขชี้กำลังเป็นเศษส่วนล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีสมบัติอยู่ใช่ไหมครับ เราสามารถเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ เพราะฉะนั้น1ส่วน2บวก1ส่วน2จะได้เท่ากับ1เพราะฉะนั้น4กำลัง1ส่วน2ที่คูณอยู่กับ4ยกกำลัง1ส่วน2ก็เลยจะมีค่าเท่ากับ4ถูกไหมครับ จากนั้นเราก็แค่หาว่าอะไรเอ่ยคูณกันแล้วได้4นั่นเองครับผม แต่ถ้าสมมติเราจะลองหา2ยกกำลัง1ส่วน2ดูจะมีค่าเท่าไหร่ เรารู้ว่า2มีค่าน้อยกว่า 2.25 และ2มีค่ามากกว่า 1.96 จากนั้นเราก็ถอด square root ของ2ตัวนี้มา แล้วเราก็บีบช่วงมาเรื่อยๆ สามารถประมาณค่าได้ถูกไหมครับ จากนั้นพอเราลองคิดไปเรื่อยๆเราก็จะรู้ว่า square root ของลบ1เนี่ยมันไม่สามารถหาค่าได้ แล้วเลยกำหนดให้ว่ามี i บางตัวเนี่ยครับที่คูณกันแล้วจะได้ลบ1นั่นเองครับนั้นมนุษย์ก็เริ่มทำอะไรซับซ้อนขึ้น โดยการที่ลองกำหนดค่าค่าหนึ่งขึ้นมาครับ โอเคครับ แล้วก็จะเริ่มพิจารณาจากลิมิตของ n เข้าใกล้ infinity ของ1บวก1ส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับผม จากนั้นเราก็ทำการกระจายทวินามเข้าไป ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าการกระจายทวินามเป็นยังไง ไปดูคลิปที่แล้วของผมนะครับ โอเค จากนั้นเมื่อเรากระจายทวินามเข้าไปแล้ว แล้วก็ทำการจัดรูป n fac ส่วนด้วย n ลบ k fac นะครับผม ให้อยู่ในรูปของ n คูณ n ลบ1คูณ n ลบ2จุดๆไปถึง n ลบ k บวก1นะครับผม ก็คูณอยู่กับ1ส่วน n ทั้งหมดกำลัง k ใช่ไหมครับ จากนั้นเราใช้สมบัติของเลขชี้กำลังใช่ไหมครับ เราสามารถเอาเลขชี้กำลังของเศษมาลบกับเลขชี้กำลังของส่วนได้ใช่ไหมครับ ถ้าฐานมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นเมื่อฐาน n เท่ากันปุ๊บ แล้วก็เอาเลขชี้กำลัง k มาลบครับ
เราก็เลยจะได้ฟอร์มใหม่ออกมาเป็นฟอร์มของ 1 บวก a 0ที่คูณอยู่กับ n ยกกำลังลบ1แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ จากนั้นเมื่อเรา take limit n เข้าใกล้ infinity เข้าไปปุ๊บ 1 ส่วน infinity จะมีค่าเข้าใกล้0ใช่ไหมครับแล้วเลยจะบอกได้ว่าพจน์ที่บวกหลังจาก 1 ออกไปเนี่ยครับจะมีค่าเข้าใกล้0หมดเลย แล้วก็เลยจะสามารถ take ให้มันกลายเป็น0ได้เมื่อเรา take limit เข้าไปแล้ว แล้วก็เลยจะเหลือแค่รูปของซิกมาของ 1 ส่วน k fac ใช่ไหมครับ แล้วก็จะอยู่ในรูปของ 1 ส่วน0 fac ที่บวกอยู่กับ 1 ส่วน1 fac แล้วก็ที่บวกอยู่กับ 1 ส่วน2 fac แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันจะมีค่าเข้าใกล้ค่าคงที่ค่าหนึ่งเราจะเรียกค่าที่เข้าใกล้นั้นว่าค่า e นั่นเองครับจากนั้นเราลองพิจารณาครับลิมิตหน้าตาคล้ายเดิมครับแต่เราเปลี่ยนจาก 1 ส่วน n ให้กลายเป็น x ส่วน n แทนนะครับผมจากนั้นเราก็ทำการจัดรูปเหมือนเดิมครับแต่คราวนี้เราจะมีพจน์ของเศษครับจะมี x กำลัง k ขึ้นมาใช่ไหมครับจากนั้นเราก็จะรู้ว่าในวงเล็บเนี่ยมันได้เหมือนเดิมเลยแล้วก็เลยจะได้ฟอร์มใหม่ออกมาเป็นมาของ x กำลัง k ส่วนด้วย k fac นั่นเองครับผมเราจะติดไว้เป็นสมการที่1นะครับจากนั้นเราลองพิจารณาลิมิตอีกตัวหนึ่งครับเป็นลิมิตของ e ที่ทั้งหมดยกกำลังด้วย x จากนั้นเราใช้สมบัติเลขชี้กำลังได้ใช่ไหมครับเราสามารถใช้สมบัติของเลขชี้กำลังนี้ได้ใช่ไหมครับจากนั้นเราก็ทำการจัดรูปเหมือนเดิมครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนซิกมาใช่ไหมครับจากซิกมาจนไปถึง n เนี่ยครับก็จะเปลี่ยนเป็นซิกมา nx นั่นเองครับผมจากนั้นกระจายทวินามเหมือนเดิมครับจากนั้นเราจัดรูปไปเรื่อยๆครับแล้วเราก็ทำการดึง x กำลัง k ออกมามันจะอยู่ในรูปนี้ครับผมจากนั้นเมื่อเรา take limit เข้าไปแล้วเนี่ยเมื่อเราทำการ take limit เข้าไปแล้วเราก็เลยจะได้ว่า 1 ส่วน nx เนี่ยครับเข้าใกล้0ใช่ไหมครับจากนั้นเราก็เลยจะได้ว่าฟอร์มที่ 1 กับฟอร์มที่2เนี่ยครับมันได้หน้าตาของซิกมานะครับเหมือนกันเลยใช่ไหมครับแล้วก็เลยจะสามารถสรุปได้ว่าลิมิตตัวเนี้ยจะมีค่าเท่ากับ e กำลัง x นั่นเองครับผมจากนั้นเมื่อเราพิจารณาสมการพหุนาม f(x) นะครับผมเมื่อเราหาอนุพันธ์ระดับสูงขึ้นมาได้แล้วแล้วเราแทน x เท่ากับ t เข้าไปปุ๊บแล้วก็เลยจะสามารถจัดสัมประสิทธิ์ a 0 a 1 a 2 a 3จนไปถึง an เนี่ยครับให้อยู่ในรูปของอนุพันธ์ระดับสูงที่ x เท่ากับ n แล้วก็ส่วนด้วยแบบนั้นๆ fac แล้วเลยจะสามารถจัดให้อยู่ในรูปของ fx ซิกมาตั้งแต่ i เท่ากับ 0 จนไปถึง n อนุพันธ์ที่ i ของ t ส่วนด้วย i fac ที่คูณอยู่กับ x ลบ t ทั้งหมดกำลัง i นั่นเองครับผมเราจะเรียกสมการพหุนามนี้ว่า
อนุกรม Taylor นั่นเองครับอนุกรม Taylor มีประโยชน์ยังไงอนุกรม Taylor มีประโยชน์ในการที่เราจะสามารถจัดฟังก์ชันต่างๆเนี่ยครับให้อยู่ในรูปของซิกมา x กำลังใดๆได้ครับผมโดยที่เมื่อเราพิจารณา e กำลัง x เนี่ยครับเราก็ลองหาสัมประสิทธิ์ทำการ diff แล้วก็หาอนุพันธ์ระดับสูงไปใช่ไหมครับโดยที่เราจะแทนค่า t เนี่ยเท่ากับ0เข้าไปปุ๊บอนุพันธ์ระดับที่ n ของ e กำลัง x นะครับจะมีค่าเท่ากับ e กำลัง x ตลอดแล้วเมื่อเราแทน x เท่ากับ0ไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีประสิทธิ์เท่ากับ1เสมอเมื่อเราแทนด้วยฟอร์มของอนุกรม Taylor ปุ๊บเราก็เลยจะได้ว่า e กำลัง x จะเท่ากับ1บวกด้วย x ส่วน1 fac แล้วก็บวกแบบนี้ไปเรื่อยครับผมเราก็สามารถหา e กำลัง x ด้วยอนุกรม Taylor ได้เหมือนกันครับไม่หมดแค่นั้นเมื่อเราพิจารณา f(x) เท่ากับ cos x แล้วเราจะหาอนุพันธ์ระดับสูงของ cos x ได้เช่นนี้ครับผมจากนั้นเมื่อเรารู้ว่าเราหาอนุพันธ์ระดับที่5ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยค่ามันจะวนทุก4ครับผมเราก็เลยจะใช้ความสัมพันธ์นี้ครับสัมประสิทธิ์มันก็จะวนแบบนี้เสมอเมื่อมันวนแบบนี้เสมอปุ๊บเราก็เลยจะสามารถจัด cos x ให้อยู่ในรูปของอนุกรม Taylor ได้ว่า1ลบ x กำลัง2ส่วนด้วย2 fac แล้วก็บวกกับ x กำลัง4ส่วนด้วย4 fac ลบแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผมในทำนองเดียวกันครับเมื่อเรากำหนดให้ f(x) เท่ากับ sin x แล้วเราก็จะสามารถหาอนุพันธ์ระดับสูงได้แล้วเราก็จะรู้ว่าค่าของอนุพันธ์ระดับสูงนะครับตั้งแต่5ขึ้นไปมันจะวนทุกๆ4ใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ความสัมพันธ์นี้ในการจัดให้อยู่ในรูปของอนุกรม Taylor ได้ว่า sin x จะเท่ากับ x ส่วน1 fac ลบกับ x กำลัง3ส่วน3 fac บวกกับ x กำลัง5ส่วน5 fac ทำแบบนี้ไปเรื่อยครับผม เมื่อเราลองพิจารณาถ้า e กำลัง ix แล้วจะอยู่ในฟอร์มของซิกมารูปนี้ จากนั้นเมื่อเราทำการจัดส่วนจริงกับส่วนจินตภาพปุ๊บเราก็เลยจะได้ว่าส่วนจริงจะมีค่าเท่ากับ cos x และส่วนจินตภาพจะมีค่าเท่ากับ sin x เราก็เลยจะได้ว่า e กำลัง ix เนี่ยจะเท่ากับ cos x บวกกับ i sin x นั่นเองครับผม จากนั้นเมื่อเราทำการแทน x เท่ากับ pi เข้าไปปุ๊บเราก็เลยจะได้ว่า e กำลัง i pi เนี่ยจะเท่ากับ cos pi ที่เท่ากับลบ1บวกอยู่กับ i sin pi ที่เท่ากับ0แล้วมันก็เลยจะได้ว่าเท่ากับลบ1นั่นเองครับ
ซึ่งสิ่งนี้เคยปรากฏในเรื่องห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคนด้วยครับ
จากนั้นก็จะเป็น
i คูณกัน 3 ครั้งก็เลยกลายเป็น i คูณลบ1นั่นเองครับ จากนั้นเมื่อน้อง e ทำการคูณ i เข้าไปแล้วเราก็โยน i ใส่เข้าไปใช่ไหมครับ ก็เลยกลายเป็นฝั่งลบนั่นเองครับ จากนั้นพอทำการยกกำลังลบพายเข้าไปปุ๊บ ก็เลยไปโผล่ที่ตำแหน่ง 1 0 นั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มความเร็วให้ตัวเองใช่ไหมครับ จากนั้นฉากนี้ทำให้นึกถึงคณิตศาสตร์แฟนตาซีเลยครับ เพราะว่าค่าของตัวเลขทำการหักล้างกันกลายเป็น0ใช่ไหมครับ จากนั้นน้อง e ก็ทำการหาร 4 ไปที่พายใช่ไหมครับ ก็ไปโผล่ที่ตำแหน่ง 0 1 นั่นเองครับ จากนั้น Orange ก็ทำการ
คูณ i
ใส่ตัวเองใช่ไหมครับ ก็คือเป็นการบอกว่าไปโผล่ที่ตำแหน่งพายส่วน 4 เหมือนกันนั่นเองครับ จากนั้นก็จะเป็นการอธิบายว่าไอ้ตำแหน่งเมื่อกี้ที่เราบอกก็คือเป็นตำแหน่งของแกนจินตภาพในแนวตั้ง แล้วก็เป็นตำแหน่งของแกนจำนวนจริงในแนวนอนถูกไหมครับ
จากนั้นเราก็ใช้ส่วนจริงกับส่วนจินตภาพเมื่อกี้มาสร้างวงกลม1หน่วยนั่นเองครับ ซึ่งเส้นรอบวงของวงกลมก็จะมีอยู่ประมาณ 6 หน่วยนิดๆใช่ไหมครับ ซึ่งพอเป็นค่าพีชคณิตแล้วก็จะมีค่าเท่ากันนั่นเองครับ จากนั้นเราก็จะหาความยาวของส่วนโค้งโดยการที่เอาค่ามุมคูณกับค่ารัศมีเข้าไปนั่นเองครับ จากนั้นเขาจะแสดงอัตราส่วนระหว่างค่ามุมกับค่ารัศมีที่หมุนไปได้ใช่ไหมครับ ถ้ารัศมีเท่ากับ 1 และส่วนของเส้นโค้งเท่ากับครึ่งวงกลมแล้วก็จะมีค่าอัตราส่วนเท่ากับพายนั่นเองครับ จากนั้นเขาจะแสดงให้ดูว่าฟังก์ชันของไซน์กับฟังก์ชันของ cos เนี่ยครับ ฟังก์ชันของไซน์จะมีค่าที่ตามฟังก์ชัน cos อยู่พายส่วน2นั่นเองครับเขาคูณ i เพื่อให้มันไปอยู่ในแกนเดียวกันใช่ไหมครับ จากนั้นน้อง e ก็ทำการแปลงให้อยู่รูปของซิกมาที่เราหาได้เมื่อกี้ แล้วก็ยิงแต่ละพจน์ออกมาใช่ไหมครับ จากนั้น Orange ก็ทำการสร้างพื้น แล้วก็สร้าง cyclic ที่คูณ 8 เข้าไปใช่ไหมครับ จากนั้นก็ทำการเพิ่มรัศมีเข้าไปใช่ไหมครับดึง Orange ให้มาอยู่ใน field เดียวกันนะครับ จากนั้น Orange ก็ทำการคูณลบ1ใส่ตัวเองเพื่อทำการดำเนินการในฝั่งตรงข้าม ก็เลยโผล่ไปอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองครับ จากนั้น Orange ก็ทำการสร้างฟังก์ชัน sin เพื่ออัด e เนี่ยให้ออกไปนอก field นั่นเองครับ จากนั้น e ก็ทำการเปลี่ยนรูปตัวเองให้อยู่ในรูปของ sin กับ cos จากนั้นก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ e อีกทีเพื่อเพิ่มจำนวนตัวเองขึ้นมาครับ ซึ่งสมการนี้เกิดจากเมื่อเราลองพิจารณา e กำลัง ix แล้วเราลองแทนค่า x เนี่ยเท่ากับลบ i x ดูเราก็เลยจะได้ว่า e กำลัง x จะเท่ากับ cos ix ที่ลบอยู่กับ i sin ix ติดไว้เป็นสมการที่ 1 ครับ จากนั้นเมื่อลองแทน x เท่ากับ ix ดูแล้วก็เลยจะได้ว่า e กำลังลบ x จะเท่ากับ cos ix บวกอยู่กับ i sin ix นั่นเองครับ เมื่อเราสมการ 1 บวกกับสมการ 2 ปุ๊บ แล้วก็เลยสามารถลองแทน x เท่ากับ ix อีกรอบหนึ่งแล้วก็เลยได้ว่า cos ลบ x จะเท่ากับ cos x ที่จะเท่ากับ e กำลัง ix บวกกับ e กำลังลบ ix ส่วน 2 ครับผม จากนั้นเราก็ทำเช่นเดิมครับ แต่ว่าเอาสมการ 2 ลบสมการ 1 เราก็เลยจะได้ว่า e กำลังลบ x ลบ e กำลัง x เท่ากับ 2i sin ix เมื่อเราลองแทน x เท่ากับ ix ดูเราก็เลยจะได้ว่า sin ลบ x จะเท่ากับลบ sin x จะเท่ากับ e ยกกำลังลบ ix ลบ e ยกกำลัง ix ส่วนด้วย 2i เมื่อเราคูณลบตลอดสมการแล้วเลยจะได้ว่า sin x เท่ากับ e ยกกำลัง ix ลบกับ e ยกกำลังลบ ix ส่วนด้วย 2i นั่นเองครับ ซึ่งสมการนี้เราสามารถเอาไปใช้ต่อในเรื่องของ hyperbolic function ได้ครับ ซึ่ง orange เนี่ยครับก็ทำการสร้างฟังก์ชัน9 tan pi x ขึ้นมาครับ จากนั้นเมื่อแทน x เท่ากับลบ1ขึ้นเราก็จะได้ว่า tan ลบ pi เนี่ยจะเท่ากับ 0 นั่นเองครับ จากนั้น orange ก็ทำการคูณพายเข้าไป จะทำให้เส้นนี้ไปโผล่ตำแหน่งลบ1 0นั่นเองครับ แต่รัศมีจะทำให้เส้นนี้ยาวขึ้นนั่นเองครับจากนั้นก็ขึ้นไปที่ตำแหน่ง 7i เพื่อแย่ง infinity ขึ้นมาครับ เพื่อวาดกราฟอนันต์เส้นนั่นเองครับ จากนั้นก็สร้างผลคูณคาร์ติเชียนโดยใช้ฟังก์ชัน span เพื่อหลบหนีออกจาก field นี้ครับผม จากนั้นน้อง e ก็เปลี่ยนรูปร่างของตัวเองให้อยู่ในฟอร์มต่างๆ เพื่อขยายร่างตัวเองให้ใหญ่ขึ้นครับ จากนั้นเมื่อยิงไปปุ๊บก็สร้างสัญลักษณ์อินทิกรัลเห็นให้ดีครับว่าน้อง e เนี่ยอยู่ในฟอร์มต่างๆของลบ1ใช่ไหมครับ ซึ่งตัวพวกนี้ก็เป็นฟอร์มต่างๆของลบ1เช่นกันครับ โดยเราเริ่มจากนั้นเราก็เริ่มอินทิเกรตตั้งแต่ 0 จนถึง infinity ของ 1 ส่วน 1 บวก t กำลัง 2 dt ใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็จะกำหนดให้ t เท่ากับ x เราก็จะได้ว่าเอกลักษณ์ตรีโกณก็คือ 1 บวก t กำลัง 2 จะเท่ากับ sec กำลัง 2 x ใช่ไหมครับ จากนั้นเมื่อเราลอง diff t เทียบ x ดูเราก็จะได้ว่า dt จะเท่ากับ sec กำลัง 2 dx ใช่ไหมครับ จากนั้นเมื่อลิมิต t เนี่ยเข้าใกล้ infinity arctan t ก็เลยจะเท่ากับ pi ส่วน2ใช่ไหมครับ เพราะว่า cos ของ pi ส่วน2จะมีค่าเข้าใกล้0ถูกไหมครับแล้วก็จะได้ว่าก้อน dt เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นอินทิเกรตเทียบ x แทนเมื่อจะเป็นการอินทิเกรตตั้งแต่0จนถึง pi ส่วน2ของ 1 ส่วน sec กำลัง2คูณ sec กำลัง2 dx เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยออกมาเป็น pi ส่วน2ถูกไหมครับ จากนั้นเมื่อเรา e ยกกำลัง 2i คูณกับ pi ส่วน2ก็เลยจะมีค่าเท่ากับ e กำลัง i pi ที่เท่ากับลบ1นั่นเอง จากนั้นอีกฟอร์มหนึ่งแล้วก็เริ่มจะพิจารณาจากโอเคครับก่อนที่หน้าที่เราจะอินทิเกรตกันนะครับในช่วงมัธยมจะมีบทหนึ่งที่เราเรียกว่าบทลำดับและอนุกรมใช่ไหมครับแล้วก็อนุกรมเนี่ยจะมีอยู่ 2 ประเภท ก็คืออนุกรมลู่เข้ากับอนุกรมลู่ออกใช่ไหมครับถ้าอนุกรมนั้นเป็นอนุกรมอนันต์และเราสามารถลู่เข้าได้ แสดงว่า absolute ของตัวที่เป็นอัตราส่วนเนี่ยครับจะมีค่าน้อยกว่า 1 ใช่ไหมครับจากนั้นเมื่อเราลองเปลี่ยนรูปตอนแรกมันต่อเนื่องบนเซตของจำนวนเต็มบวกใช่ไหมครับแล้วก็ขยายให้มันต่อเนื่องบนช่วงของจำนวนจริงบวกนั่นเองครับผมที่เอาศูนย์ทั้งคู่ จากนั้นเราก็เลยจะได้ว่ามันคือการอินทิเกรตตั้งแต่ 0 จนถึง infinity ของ ft ที่คูณกับ xt dt นั่นเองครับ โดยเราจะกำหนดให้ xt เท่ากับ e กำลัง t log x ใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็จะกำหนดให้ s เนี่ยเท่ากับ log x แต่เราว่าเราสนใจ s ที่เป็นบวกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะคูณลบตลอดสมการ จากนั้นเราก็เลยจะเรียกการอินทิเกรตแบบนี้ว่าการแปลงลาปาสนั่นเอง จากนั้นเราลองพิจารณาอินทิเกรตตั้งแต่ 0 จนถึง infinity ของ sin t ส่วน t dt ดูครับจากนั้นเรามาลองพิจารณาการแปลงลาปาสนี้ก่อนครับ สมมุติเราแปลงลาปาสของ ft เนี่ยให้มันอยู่ในฟังก์ชันรูปใหม่ที่เป็นฟังก์ชัน f ใหญ่ของ u เนี่ยครับเมื่อเราลองอินทิเกรต fu du ดู แล้วก็เลยจะได้ว่าเราก็สามารถแยกอินทิเกรตได้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันอยู่บนช่วงมากกว่า0ถูกไหมครับซึ่งฟอร์มนี้เราก็เลยจะสามารถจัดให้ t เนี่ยไปหาร ft ได้ จากนั้นเมื่ออยู่ในรูปนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ว่ารูปนี้มันคือการแปลงลาปาสของ ft by dt ถูกไหมครับ เราก็เลยจะใช้สมบัตินี้ของการแปลงลาปาสเนี่ยครับกำหนดให้ ft เท่ากับ sin t แล้วก็จะได้ว่าลาปาสของ it by t เนี่ยครับมันก็เลยจะเท่ากับอินทิเกรตตั้งแต่ s จนถึง infinity ของลาปาสของ sin t du ถูกไหมครับ จากนั้นเราลองพิจารณาลาปาสของ e ยกกำลัง it ดู จากนั้นเมื่อเราอินทิเกรตมาเราก็จะได้ว่ามันก็เลยจะเท่ากับลบ1ส่วนด้วย i ลบ s ใช่ไหมครับ จากนั้นเราจะให้มันอยู่ในผลบวกของส่วนจริงกับส่วนจินตภาพ เราก็เลยจะได้ว่าส่วนจริงเนี่ยเท่ากับ s ส่วนด้วย s กำลัง2บวก1บวกกับที่ส่วนจินตภาพเป็น 1 ส่วนด้วย s กำลัง2บวก1ถูกไหมครับ จากนั้นเราจะรู้ว่าสมบัติของการอินทิเกรตนะครับสามารถจะมีสมบัติเชิงพีชคณิตของการบวกอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราแปลงลาปาส e กำลัง it เราก็จะได้ว่ามันคือผลบวกของลาปาส cos t บวกกับ i ที่คูณอยู่กับลาปาส sin t ใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็จะได้ว่าลาปาสของ sin t ก็คือส่วนจินตภาพของลาปาส e ยกกำลัง it ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เท่ากับ 1 ส่วนด้วย s กำลัง2บวก1ใช่ไหมครับ จากนั้นเมื่อเราอินทิเกรตได้แบบนั้นปุ๊บเราก็จัดฟอร์มครับให้มันอยู่ในรูปของลาปาสโดยที่ s เนี่ยเท่ากับ0ถูกไหมครับ เมื่อ e กำลัง0ก็เลยจะเท่ากับ 1 เราก็เลยจะได้ว่าอินทิเกรตตั้งแต่0จนถึง infinity ของ sin
ส่วน t dt เนี่ยครับจะเท่ากับอินทิเกรตตั้งแต่0จนถึง infinity ของ 1 ส่วน t กำลัง2บวก1 dt ใช่ไหมครับอินทิเกรตมาแล้วว่ามันเท่ากับพายส่วน2เพราะฉะนั้นคำตอบ e ยกกำลัง 2i พายส่วน2เนี่ยครับก็เลยจะเท่ากับ e ยกกำลัง i พายก็เลยจะเท่ากับลบ1นั่นเองครับฟอร์มนี้ก็พิจารณาไม่ต่างกันครับจากนั้นเราก็ลองอินทิเกรตตั้งแต่0จนถึง infinity ของ sin กำลัง 2t ส่วนด้วย t กำลัง2 dt ดูครับ แล้วก็ใช้ by parts จัดรูปไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ สุดท้ายมันก็จะอยู่ในรูปของ sin u ส่วน u du ใช่ไหมครับ ตั้งแต่0จนถึง infinity จากนั้นไอ้ก้อนนี้เราก็อินทิเกรตมาแล้ว แล้วก็จะเลยจะได้ว่ามันก็คือเท่ากับพายส่วน2ท้ายคำตอบของเราก็คือ e ยกกำลัง 2i คูณพายส่วน 2 ก็เลยจะเท่ากับ e ยกกำลัง i พายก็เลยจะเท่ากับลบ1นั่นเองครับ ส่วนรูปนี้ก็ไม่ต่างกันครับ โดยเราเริ่มพิจารณาจากถ้าสมมุติเป็นการอินทิเกรตตั้งแต่0จนถึง infinity ของ i กำลัง 3t ส่วน t กำลัง 3 dt ใช่ไหมครับใช้ by parts จัดรูปไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็ให้มันอยู่ในรูปของ sin t ส่วน t dt ถูกไหมครับ จากนั้นเมื่อมันอยู่ในฟอร์มนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะสามารถทำให้มันเป็นพายส่วน 2 ได้ เมื่อเราจัดรูปไปเรื่อยๆพอสุดท้ายพอเราอินทิเกรตออกมา มันก็เลยจะได้ว่าเท่ากับ3พายส่วน 8 เพราะฉะนั้นเป็น e ยกกำลัง 8i ส่วน 3 คูณกับ3พายส่วน 8 ก็จะมีค่าเท่ากับ e กำลัง i พายจะเท่ากับลบ1นั่นเองครับ ฟอร์มนี้ก็จัดเหมือนกันครับ เช่นกันครับ อินทิเกรตตั้งแต่0จนถึง infinity ของ sin กำลัง 4 t ส่วน t กำลัง 4 dt เนี่ยครับ มันก็หลาย part เหมือนเดิมครับผม ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถกด pause และสามารถอ่านขั้นตอนและโพสต์ในการทำของผมได้เลยครับ จากนั้นคำตอบสุดท้ายของไอก้อนกำลัง4เนี่ยครับ ก็เลยจะมีค่าเท่ากับพายส่วน 3 ซึ่งเมื่อเป็น e กำลัง 3i คูณกับพายส่วน 3 ปุ๊บ มันก็เลยจะมีค่าเท่ากันครับ ก็คือ e กำลัง i พายก็เลยจะเท่ากับลบ1นั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นแล้วทุกตัวก็เลยจะมีค่าเท่ากับลบ1นั่นเองครับ จากนั้น Orange ก็ทำการเพิ่มแกนไปที่ 9i นะครับผม จากนั้นก็ทำการเพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วก็เลื่อนขนาดมาทางซ้ายมือนะครับผม ซึ่งวงกลมนี้เป็นวงกลม 4 มิติใช่ไหมครับผม ดังนั้นแกนและกราฟที่สร้างขึ้นมาได้ก็เป็นกราฟที่อยู่ในระนาบ 4 มิตินั่นเองครับ จากนั้น Orange ก็ทำการเล่นใหญ่ครับ โดยการเพิ่มรัศมีไปที่ 100 เพื่อเป็นการเพิ่ม amplitude ให้กับค่าของฟังก์ชันนั่นเองครับ จากนั้นเมื่อน้องอีทำการจะหลบหนีนะครับผมการสร้างวงกลมและเพิ่มความเร็วเข้ามาครับ ซึ่งเมื่อเป็นลบ1ปุ๊บก็จะไปโผล่ในอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นการดำเนินการในทิศตรงข้ามนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อเราทำให้มันซับซ้อนขนาดนี้แล้ว รากของจำนวนจริงลบ การดำเนินการมันคงประหลาดน่าดูเลยใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็ไปที่อีกฝั่งหนึ่งโดยการคูณ i เข้าไปครับผม จากนั้น Orange ก็พยายามบอกว่ากำลังจะหนีออกจากโลกใบนี้ใช่ไหมครับ จะทำยังไง ซึ่งตอนนี้ไม่ว่าน้องอีจะคูณอะไรเข้าไปปุ๊บ ก็จะไปโผล่ที่ตำแหน่งหายนะตลอดเลยใช่ไหมครับ จากนั้นน้องอีก็เลยปิ๊งได้ว่าถ้าเราลองทำการสร้างโลกขึ้นมาใหม่จะเป็นยังไง โดยการที่เอาวงกลมกลับเข้ามาครับผม แล้วก็ให้ Orange เนี่ยเข้าไปอยู่ในวงกลมนั้นใช่ไหมครับ จากนั้นน้องอีก็transform ตัวเองครับผม ให้อยู่ในรูปของปริมาตรของทรงกลมในมิติเลขคู่นะครับผม โดยผลรวมนี้จะมีค่าเท่ากับ e กำลังพายนั่นเองครับ จากนั้นก็ส่งกลับไปโดยการเปิด gate i นั่นเองครับ ซึ่งเราจะสามารถพิจารณาสมการนี้ได้ครับ โดยที่เริ่มจาก จากนั้นเราลองพิจารณาการอินทิเกรตตั้งแต่0จนถึง infinity ของ e ยกกำลังลบ ax dx ดูครับผม มันก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน a ใช่ไหมครับ อ่ะ เมื่อเราทำเป็น partial differentiation ไปปุ๊บนะครับผม เมื่อเราทำการหาอนุพันธ์อันดับที่ n แล้วก็เลยจะได้ว่ามันคืออินทิเกรตตั้งแต่0จนถึง infinity ของ x กำลัง n ที่คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ ax dx มันก็เลยจะเท่ากับ n fact ส่วนด้วย a ยกกำลัง n บวก1นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ a เท่ากับ1แล้วก็เลยจะได้ว่า N fac เนี่ยสามารถหาได้จากการอินทิเกรตตั้งแต่0จนถึง infinity ของ a ยกกำลัง n ที่คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ x dx นั่นเองครับผม จากนั้นเราจะสร้างฟังก์ชันนี้ใหม่ครับ เราจะเรียกมันว่า gamma function ครับ ซึ่งเราจะกำหนดให้ gamma function gamma ที่ n จะเท่ากับการอินทิเกรตตั้งแต่0จนถึง infinity ของ x กำลัง n ลบ1คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ x dx นะครับผม ซึ่งเราสามารถหา n ลบ1 fac ที่เรากำหนดแบบนี้เพราะว่าเพื่อความง่ายในการนำไปใช้ต่อนั่นเองครับ ก็สามารถนำไปสู่ Euler constant ได้ครับ ซึ่งจะใช้สัญลักษณ์ gamma นั่นเองครับผม จากนั้นเราลองพิจารณาวงกลมใน n มิติดูครับผม เราก็จะสามารถวาดแกน x 0 x 1 x 2จนถึง xn จากนั้นเราก็สร้างสมการวงกลมขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ โดยให้มีรัศมี r จากนั้นเราลองพิจารณาการอินทิเกรตตั้งแต่ 0 จนถึง infinity ของ e ยกกำลังลบ x กำลัง2 dx ดูนะครับผม แล้วก็จัดรูปครับผม มันก็จะได้ว่ามันก็จะอยู่ในรูปของ1ส่วน2อินทิเกรตตั้งแต่ 0 จนถึง infinity ของ u ยกกำลังลบ1ส่วน2คูณกับ e ยกกำลังลบ u du ใช่ไหมครับ จากนั้นไอ้ก้อนเนี้ยครับมันก็เลยสามารถจัดรูปให้อยู่ใน gamma function ได้ ก็เลยจะเป็นแกมมาของ1ส่วน2ส่วนด้วย2ใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งครับเรียกว่า beta function ซึ่ง beta function นี้สามารถดู proof ได้จากลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยครับ beta ของ1ส่วน2กับ1ส่วน2จะมีค่าเท่ากับแกมมาของ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2ใช่ไหมครับ แล้วเมื่อเราอินทิเกรตออกมาปุ๊บเราก็จะมีค่าเท่ากับพายจากนั้นเมื่อเราทำการจัดรูปใหม่ปุ๊บเราก็เลยจะได้ว่าแกมมาของ1ส่วน2จะเท่ากับลบ1ส่วน2 fac ก็เลยจะเท่ากับ root pi นั่นเองครับผม จากนั้นถ้าสมมติเราอินทิเกรตตั้งแต่ลบ infinity จนถึง infinity ของ e ยกกำลังลบ x กำลัง2 dx ก็เลยจะเท่ากับ root pi นั่นเองครับผม จากนั้นเมื่อเราทำการอินทิเกรต n ครั้งเราก็จะใช้สมบัติการอินทิเกรตใช่ไหมครับเราก็จะจัดรูป partial ของ d 0 d 1 d 2จนถึง dn เนี่ยครับให้อยู่ในรูปของ r dr แล้วก็ d theta ใช่ไหมครับ จากนั้น theta แล้วก็เอาวงกลมในแต่ละมิติมาประกอบกัน ก็เลยออกมาเป็นการอินทิเกรตตั้งแต่0จนถึง n ลบ1 2 pi ถูกไหมครับ แล้วก็ใช้สมบัติของการอินทิเกรตเนี่ยครับจัดรูปไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็จะรู้ว่าอินทิเกรตฝั่งหลังเนี่ยครับเมื่อเราอินทิเกรต r ปุ๊บเราก็จะได้ว่ามันก็คือพื้นที่ ดังนั้นเมื่อเราทำการจัดรูปไปเรื่อยๆเราก็จะได้ว่า surface ของวงกลมเนี่ยครับก็จะมีค่าเท่ากับ 2 ที่คูณอยู่กับ root pi กำลัง n ส่วนด้วยแกมมาของ n ส่วน2ใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็จะสามารถหาปริมาตรของวงกลมใน n มิติได้ว่ามันก็คือเอา surface ที่คูณอยู่กับ r ยกกำลัง n ลบ1 dr ใช่ไหมครับปริมาตรของวงกลมในรัศมี r ใดๆใช่ไหมครับ จากนั้นเมื่อเราแทน r เท่ากับ 1 ไปปุ๊บแล้วเราสร้างผลรวมของปริมาตรของทรงกลมในมิติเลขคู่ใดๆเนี่ยครับก็จะมีค่าเท่ากับ e กำลัง pi และจากนั้นเมื่อเรากำหนดให้รัศมีวงกลมเนี่ยครับเท่ากับ root pi ใช้ dimension คู่เหมือนเดิมครับผมก็จะมีค่าเท่ากับ e ยกกำลัง i pi หรือก็คือจะมีค่าเท่ากับลบ1นั่น
เองครับ จากนั้นเนี่ยครับน้อง e ไม่ได้มีแค่น้อง e นะครับผม ยังมีเพื่อนของมันมีหลายฟังก์ชันอยู่ เช่น Riemann Zeta Function Euler Phi Function แล้วก็ Alpha A Alpha 0 อะไรแบบนี้นะครับผม โอเคครับ จากวิดีโอเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตัว Orange ก็เหมือนกับมนุษย์เริ่มต้นแทนสัญลักษณ์ในสิ่งที่ง่ายๆ อย่างจำนวนนับที่เราคุ้นเคยกัน และเมื่อแทนไปเรื่อยๆ การดำเนินการก็เข้าใจง่ายขึ้น เมื่อง่ายขึ้นเราก็ลองเอาไปลองเล่นในการดำเนินการต่างๆ ที่กำหนดขึ้นมาให้กลายเป็นสิ่งใหม่ๆ จากของเก่ามากขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหมครับ จนบางครั้งก็สามารถนำไปใช้งานได้จริง แก้ปัญหาได้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งนั่นก็เป็นเหมือนกับดาบสองคม ที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาที่ลุกลามใหญ่โตจากการนำไปใช้งานของเรา เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ยังต้องเรียนรู้และทำความรู้จักมันต่อไปครับผม โอเคครับ ก่อนจะจากกันไปครับ ผมลืมบอกไปในต้นคลิปว่าให้ทุกคนพกความรู้เรื่องแคลคูลัสเข้ามาด้วย แต่ว่าทุกคนก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรกันหรอกใช่ไหมครับ ใช่ไหม ครับ <laughs> โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับผมหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ